ที่ THANASARN INTER GROUP ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ พร้อมดูแลหลังการขายโดยช่างมืออาชีพ LEAF UV-DTF สุดยอดนวัตกรรมเครื่องปริ้น UV-DTF ที่เสถียรที่สุด เพื่อที่จะตอบกลับกระแสอันล้นหลาม คลิปนี้เราขอนำเสนอ LEAF UV-DTF รุ่น แอล เอฟ เจ็ดสี่ศูนย์ ซี หัวพิมพ์ ไอ สามพันสองร้อย สามหัว ขนาดหน้ากว้าง หกสิบ เซน ตัวเครื่องมีกำลังผลิตสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรต่อวัน ปริ้นกันจุกๆ รันกันยาวๆ ความสามารถของเขาไม่ธรรมดา สามารถปริ้นภาพที่เราต้องการลงบนฟิล์ม แล้วนำไปติด ไม่ว่าจะเป็นขวดแก้ว สติกเกอร์ เคสมือถือ และงานพรีเมียมมากมาย ระบบแจ้งเตือนหมึกเมื่อใกล้หมดแยกตามสี ซี เอ็ม วาย เค White Varnish ระบบเดินแผ่นฟิล์มหน้าหลังด้วยมอเตอร์แบบ servo พร้อมรับงานหนักๆ ตัวเครื่องมาพร้อมกับเครื่องปรับระดับแสง UV เครื่องกันกระชากไฟ แถมฟรี โปรแกรมสั่งปริ้นคอนโซลและโปรแกรมจัดการสี photo print แท้ สนใจสร้างอาชีพเพิ่มยอดขายได้แล้ววันนี้ ที่ THANASARN INTER GROUP ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการ พร้อมดูแลหลังการขายโดยช่างมืออาชีพ